กินอย่างไรไม่เสี่ยงไขมันในเลือดสูง สิ่งที่ควรเลี่ยง เรื่องที่ควรรู้ อาหารไม่ใช่แค่ของอร่อย แต่คือเชื้อเพลิงหลักของร่างกาย กินดีร่างกายก็ลุยได้ไม่มีสะดุด แต่หากเราปล่อยจอยไปกับของมันของทอด ของหวานแบบไม่ยั้ง กินเพราะอยาก ไม่ได้กินเพราะต้องการ ก็เตรียมรับมือปัญหาสุขภาพที่จะค่อยๆย่องเข้ามาโดยไม่รู้ตัว เริ่มจากน้ำหนักขึ้น อาจตามมาด้วยเบาหวาน ความดัน และที่หลายคนมองข้ามคือ ไขมันในเลือดสูง แล้วจะเลือกกินอย่างไร ให้ไม่มีปัญหาสุขภาพมาคุกคาม แต่ก่อนอื่นเราขอชวนไปทำความเข้าใจกับไขมันในเลือดว่าคืออะไร และหากอยู่ในระดับที่สูงจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย แล้วระดับไขมันแค่ไหนที่ปกติ ใครควรเช็คไขมันในเลือดกันบ้าง เรามาทำความรู้จักกับไขมันในเลือดก่อนนะคะ ว่าไขมันในเลือดคืออะไร สำคัญอย่างไรกับร่างกายของเรา หลายคนอาจได้ยินคำว่าไขมันในเลือดแล้ว รู้สึกว่ากลัว แต่อาจไม่ใช่อย่างนั้น ไขมันในเลือดเป็นพลังงานของร่างกาย ยังมีบทบาทต่อการทำงานของสมอง รวมถึงระบบเผาผลาญให้ทำงานได้เป็นปกติ แต่อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี ไขมันในเลือดที่มากเกินความจำเป็น มักมาจากการรับประทานอาหารจำพวก เนื้อสัตว์ติดมัน เนย ไขมันทรานส์ และอาหารรสชาติ หวาน มัน เค็ม กินแบบนี้เป็นประจำ ไขมันในเลือดก็จะพุ่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไขมันในเลือดสูง หรือภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ เป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ อาจเป็นระดับคอเลสเตอรอลหรือระดับไตรกลีเซอไรด์สูง เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต แล้วไขมันในเลือดแบ่งออกเป็นกี่ชนิดกัน ไขมันในเลือดแบ่งได้เป็น 3 ชนิดนะคะ คือ 1. ไขมันดี หรือ HDL คอเลสเตอรอลที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย หากมีค่า HDL หรือไขมันดีสูง สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็งบางชนิด และหลอดเลือดสมองได้ เพศชายต้องไม่น้อยกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เพศหญิงต้องไม่น้อยกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 2. ไขมันเลว หรือ LDL หากมีค่า LDL หรือไขมันเลวสูง เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองตีบ อัมพฤกษ์ อัมพาต ซึ่งคนทั่วไปต้องน้อยกว่า 130 มิลลิกรัมเดซิลิตร ผู้ป่วยเบาหวานต้องน้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และ 3 ไตรกลีเซอไรด์ หากมีค่าไตรกลีเซอไรด์สูง เสี่ยงโรคเมตาบอลิก ไขมันเกาะตับ หลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือด โดยทั่วไปแล้วต้องไม่เกิน 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร สำหรับไตรกลีเซอไรด์ได้รับจากการรับประทานอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล มีประโยชน์ในการดูดซึมวิตามิน A วิตามิน D E และ K แต่หากมีค่าสูงร่วมกับระดับไขมันเลวสูงขึ้น จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง ฉะนั้นการดูแลสุขภาพระดับไขมันในเลือดให้เหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะหากมีระดับไขมันในเลือดสูง ก็เปรียบเหมือนมีตะกอนสะสมที่ผนังหลอดเลือด เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เส้นเลือดต่างๆในร่างกายตีบและตัน และสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของไขมันในเลือดสูงมีอะไรบ้าง ภาวะไขมันในเลือดสูงเกิดได้จากการรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของไขมันมากไป โดยเฉพาะไขมันชนิดอิ่มตัวและไขมันทรานส์ การไม่ออกกำลังกาย ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ รวมถึงกรรมพันธุ์ การมีโรคประจำตัวบางชนิด เช่น โรคตับ ตับอ่อน ภาวะพร่องไทรอยด์ โรคเบาหวาน เป็นต้น แล้วใครควรเช็คไขมันในเลือดบ้าง คนที่ควรเช็คไขมันในเลือดได้แก่ ผู้ชายอายุ 45 ปี ผู้หญิงอายุ 55 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีประวัติครอบครัว คือพี่น้องพ่อแม่เป็นโรคหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตเท่ากับหรือมากกว่า 140 90 มิลลิเมตรปรอท ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หรือสูบบุหรี่ มีภาวะอ้วนลงพุง ผู้ที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ทีนี้การควบคุมไขมันในเลือด เราควรทำอย่างไร ข้อที่ 1 เลยนะคะ ลดอาหารที่มีไขมันสูง เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน หนังไก่ ไข่แดง เครื่องในสัตว์ 2. ทานเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เช่น อกไก่ เนื้อปลา 3. หลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ ซึ่งพบมากในมาการีน อาหารแปรรูป เบเกอรี่หลายชนิด 4. เลือกบริโภคหรือปรุงอาหารด้วยน้ำมันที่มีปริมาณไขมันอิ่มตัวต่ำ เช่น น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน หรือน้ำมันมะกอก 5. เพิ่มการรับประทานผัก ผลไม้สด และธัญพืช เช่น งาดำ อัลมอนด์ วอลนัท 6. ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม 7. ลดและเลิกสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ทำให้ระดับ HDL สูงขึ้นได้ 8. หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ และ 9. ออกกำลังกายให้เพียงพอเพื่อเร่งการเผาผลาญไขมัน เช่นการวิ่งหรือการว่ายน้ำ และเพื่อเพิ่มสุขภาพดีในทุกมื้ออาหาร ควรจะต้องมีผักสมุนไพรและเครื่องเทศอยู่ใกล้ตัว อาหารมีอิทธิพลโดยตรงต่อสุขภาพ หากร่างกายไม่ได้รับสารอาหารที่สมดุล ย่อมส่งผลให้เจ็บป่วยได้ง่าย ในอดีตมีการใช้วิธีปรับสมดุลธาตุภายในร่างกาย ด้วยการบริโภคผัก สมุนไพรพื้นบ้าน หลายชนิดสามารถช่วยลดไขมันในเลือดได้ตามธรรมชาติ และมักอยู่ในเมนูอาหารไทยที่คุ้นเคยกันดี จากการรวบรวมข้อมูลนะคะ พบว่ามีสมุนไพรหลากหลายชนิด ที่มีคุณสมบัติช่วยลดระดับไขมันในเลือด สมุนไพรอย่างแรกเลยนั่นก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมมีสรรพคุณของอาหารป้องกันโรคหลอดเลือดอุดตัน และกล้ามเนื้อหัวใจหยุดทำงานเฉียบพลัน ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล กลิ่นและรสเผ็ดร้อนของกระเทียม สามารถลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด อาหารไทยหลายจานมักมีกระเทียมเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว เช่น น้ำพริก ผัดผัก และยำต่างๆ หากต้องการให้ได้ผลดีที่สุด แนะนำให้บริโภคกระเทียมสดดีกว่ากระเทียมแห้ง หรือถูกความร้อน 2. ขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์หลายด้าน เหง้าขมิ้นช่วยลดไขมันในเลือด เจริญอาหาร ขับปัสสาวะ และลดการอักเสบ ส่วนใบมีสรรพคุณบำรุงโลหิต และบำรุงผิวพรรณ ขมิ้นยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในอาหารไทย เช่น ข้าวหมกไก่ แกงกะหรี่ และปลาทอดขมิ้น ส่วนที่ใช้คือลำต้นใต้ดิน เหง้าสดและแห้ง ควรเก็บเมื่อขมิ้นมีอายุประมาณ 7-9 เดือน และ 3. ดอกคำฝอย นิยมนำเอามาชงเป็นเครื่องดื่ม เช่น น้ำดอกคำฝอย ซึ่งมีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดคอเลสเตอรอล และทำให้เลือดในเส้นเลือดของหัวใจมีปริมาณเลือดไหลเวียนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้ดอกคำฝอยเป็นยาติดต่อกันนานเกินไป เพราะอาจทำให้ความดันโลหิตต่ำ หรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอได้ 4. ขิงค่ะ ในเหง้าขิงมีสารสำคัญในกลุ่มน้ำมันหอมระเหย และยางเรซิน ซึ่งไม่ค่อยละลายในน้ำ เมื่อนำมาต้ม และให้สัตว์ทดลองที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงกินในขนาดสูง พบว่าสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลได้ แต่ไม่มีผลลดระดับไตรกลีเซอไรด์ 5. พริกชี้ฟ้า สีแดงของพริกชี้ฟ้ามาจากสารแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ทำให้ระดับไขมันชนิดดีในสัตว์ทดลองสูงขึ้น 6. ใบผักบุ้ง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ของหนูและที่ทำให้มีไขมันสูงได้ทั้งในเลือด ตับ ไต และหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ 8. ลูกเดือย มีงานวิจัยพบว่าลูกเดือยมีสารในกลุ่มโพลีฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ลดคอเลสเตอรอล ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด 8. มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดไขมันชนิดเลวได้ดี การศึกษาโดยการสังเกตและวิเคราะห์ไปข้างหน้า พบว่าหญิงที่กินมะเขือเทศอย่างสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 7-10 มื้อ ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ แล้วยังมีสมุนไพรและผักพื้นบ้านหลายชนิดนอกจากจะเป็นส่วนประกอบในอาหารประจำวันแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ โดยมีงานวิจัยรองรับในหลายกรณี ฉะนั้นการเลือกบริโภคอย่างเหมาะสมกับแต่ละบุคคลจึงจะทำให้ดีต่อสุขภาพ จะเห็นได้ว่าแค่เติมพริกไทยลงในอาหารก็ได้ทั้งกลิ่นหอมและความเผ็ดเบาๆ ที่ช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร หรือจะเป็นเมนูง่ายๆอย่างแกงจืด ใบตำลึง หรือน้ำพริกแหนมใบมะรุม มะระขี้นก ก็ช่วยให้กินผักเยอะขึ้นแบบไม่ฝืนใจ น้ำพริกของไทยก็ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกมะม่วง น้ำพริกกะปิ ที่ล้วนจับคู่กับผักสด ผักลวกหลากหลายชนิด เป็นการเพิ่มใยอาหารในมื้ออาหารแบบง่ายๆด้วย หรือจะเป็นเมนูยำตะไคร้กุ้งสด รสจัดจ้าน ก็ทำให้เราได้กินสมุนไพรได้แบบเพลินๆ ด้านเครื่องดื่มก็เปลี่ยนง่ายๆ จากน้ำหวานเป็นน้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะขามป้อม สดชื่นแคลอรี่ต่ำ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำเปล่านะคะ ให้ได้ปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวันจะดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน พืชผักสมุนไพรอื่นๆ เช่น ขิงกระเทียม ขมิ้น ใบบัวบก มะขามป้อม และตะไคร้ เป็นทางเลือกที่หาได้ง่าย และมีประโยชน์ในการช่วยลดไขมันในเลือด อย่างไรก็ตาม การใช้สมุนไพรควรทำด้วยความระมัดระวังควบคู่กับการดูแลสุขภาพนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ เพราะเรื่องของไขมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ